นะฮะ เนี่ยที่นี่สวนเขาสวยมากเป็นสวนมะนาวนะฮะซึ่งมะนาวเขาเป็นมะนาวฝรั่งอ่ะ เหมือนที่เราเห็นในอเมริกากับในญี่ปุ่นอ่ะเป็นมะนาวอย่างเงี้ยนะฮะไม่เหมือนมะนาวไทยนะฮะเนี่ย เดินดูนะฮะ บรรยากาศดีมากๆอะเนี่ย นะฮะท่านผู้ชม เนี่ยฮะเห็นไหมมะนาวเลยฮะ สวยมากเลย มะนาวเห็นไหมฮะเนี่ยมะนาวเขาจะเป็นมะนาวฝรั่งอ่ะ นะฮะ นะมันเป็นมะนาวฝรั่งอย่างเงี้ยนะฮะจะดีมากนะฮะนะ คุณพ่อคุณแม่ก็กินข้าวอยู่นะฮะนะ ถ่ายรูป เดี๋ยวดูกันฮะ เหมือนเรามาเที่ยวด้วยกันนะฮะกับท่านผู้ชม เพราะเราเชื่อว่าพืชเป็นยา คือเขาเป็นฟาร์มออร์แกนิกด้วยนะที่เนี่ย ลืมบอกไปนะฮะ สวยมากเลยนะฮะ โอ้โหทางเข้าเนี่ยฮะท่านผู้ชมเอ้ยสวยมากครับเนี่ย นี่ก็เป็นพืชอะไรของเขาเนี่ย ที่เขาปลูกนะฮะ We are so glad you are here พวกเราดีใจมากที่คุณมาที่นี่นะครับ โอ้เป็นโดมนะฮะเป็นฟาร์มแบบ ทันสมัยนะครับเนี่ย เป็นโดมนะฮะ อ๋อเป็นแบบเป็นโรงเรือนนะฮะเนี่ย เขาเรียกว่าบอนไซมั้งผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพืชหรอกแต่ว่าแบบ ชอบแบบเขาทำทันสมัยนะฮะระบบเขานะฮะ เนี่ยทันสมัยมากนะฮะเนี่ย โอ้นี่ฮะโปร่งฮะโปร่งโล่งฮะ ทั้งโปร่งทั้งโล่งเลยฮะ นี่มันมะนาวจะแซมตามนี้นะฮะ จ้ะ ฝนจะเริ่มลงอีกแล้ว โอ้นี่มีพืชด้วย เป็นดอกไม้เป็นอะไรเนี่ยสารพัดเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มมะนาวเนี่ยโอ้มะนาว vegetable and herb โหดูท่านดูเลยฮะรีสอร์ทเขาทำสวยอะ่ะ มีแบบนี้พวกนี้แซมอะฮะเนี่ยสวยมากเลย เดี๋ยวเราลองเข้าไปนะจ๊ะฮะ จะเป็นแบบฟาร์มมะนาวเลยนะฮะเนี่ย เป็นซุ้มเลยฮะ do not pick the lemon กรุณาอย่าแปลเป็นไทยกรุณาอย่าเด็ดลูกมะนาวนะครับ pick ก็คือเอากลับนะฮะ pick เอากลับบ้านเด็ดแล้วก็กลับบ้านเราต้องมีความซื่อสัตย์ครับ เนี่ยฮะมะนาว <coughs> เหมือนลูกมะนาวฝรั่งนะฮะเนี่ยฮะ เนี่ยดีสวยมากนะฮะเนี่ย อุ้ย ฮะ เนี่ยสวยมากเลยฮะ ท่านผู้ชม โอ้โหนี่ลูกโตนะ ลูกโตมากเลยอ่ะเป็นมะนาวฝรั่งนะเมื่อก่อนเคยเห็นแต่ในหนังนะ ก็เห็นที่เมืองนอกแต่เมืองไทยนี่เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกนะเนี่ยเป็นซุ้มเลยเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชม โอ้ลูกมะนาวเยอะแยะเลย หาว่า น่าเดินฮะ ถ้ามา ราชบุรีนี่ห้าม พลาดเลยนะฮะต้องมาที่นี่ให้ได้นะฮะ เดือนหนึ่งเดือนในเมืองไทยฮะที่ ผมไม่รู้หรอกที่แต่ผมเพิ่งเห็นที่เขาปลูกมะนาวฝรั่งได้แล้วขึ้นในเมืองไทยนะฮะไม่ใช่บัตรนำเข้านะฮะ บรรยากาศดีครับเนี่ยมีมะขามด้วยนะฮะ โอเคฮะแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ